สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำดินปลูกพริกหวาน ผสมพริกหวานใน ดินผสมปลูกพริกหวานนะคะ นี่จะเป็นสีเหลืองค่ะเพื่อนๆ พริกหวานลูกเท่ากำปั้น อันนี้เราก็จะใส่ อันนี้คือดินเศรษฐีค่ะเพื่อนๆ ดินเศรษฐีที่เราปลูก อะไรประจำอะค่ะ ผักที่เรางามๆเนี่ยไม่มีเวลาไปขุดดินอื่นนะนอกจากดินอันนี้ค่ะเนี่ยเราว่ามันโอเคที่สุดเนี่ยนี่ ดินปุ๋ยหมักชีวภาพนี่อันนี้โอเคสุดละ เราเป็น คนชอบปลูกเรารู้ ว่าอันเขาจะไม่เค็มมากเขาจะผสมได้ส่วน แค่เรามาเติมนิดๆหน่อยเนี่ยปูนขาวโรยๆนิดหน่อยแล้วก็จะใส่ปุ๋ยชีวภาพค่ะ อันนี้ปุ๋ยขี้ค้างคาว นะคะ เขาจะงามเขียวดีมันเป็นปุ๋ยขี้ค้างคาวค่ะ ที่เราขายเป็นปุ๋ยชีวภาพค่ะไม่ใช่เคมี นี่ค่ะพริกหวาน รากเขา เต็มเลย พริกหวาน เดี๋ยวขอตัวปลูกแป๊บหนึ่งนี่ค่ะกระถางนี่ค่ะ เราตั้งไว้หน้าร้านก็จะขายกระถางละ50 บาท เมื่อเช้าได้ขายไปเยอะอยู่มันหมดพอดีก็เลยจะ ผสมดินไว้ปลูกไว้หน้าบ้าน นี่ค่ะ ขอตัวปลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยชมกันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูด้วยค่ะว่าลูกเขาจะเป็นยังไง ค่ะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆทำไปหลายกระถาง นี่ค่ะเอาดินใส่ ไปประมาณ ครึ่ง เลยครึ่งมานิด ก็จะ โรยปูนขาว นิดนึง ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ นิดนึงเพื่อ ปลูกดินเนาะ คือต้นไม้เขาเล็กๆนี่เราจะลงดินที่เราปลูกไม่รู้จะเค็มจะจืดอะไรยังไง ลิ้นเขาจะไปสัมผัส <laughs> ลิ้นเลยนะ สัมผัสดินใหม่เราก็เลยต้องปรับสภาพดินโดยการ ใส่ปูนขาวปุ๋ยอินทรีย์นี่ก็ให้เขาได้กินค่ะ นี่ค่ะ ปิ๊บนี้ง่ายแสนง่ายปลูกพริกหวาน ลูกเบลอ นี่ค่ะรดน้ำก็เสร็จแล้ว เพราะว่า เรากล้าในกระบะนี่ รากเขาเต็มเนี่ย รากเขาตรึมเลยพร้อมที่จะไปต่อแล้วนี่ นี่ค่ะ รากเขาเยอะแล้ว ปลูกง่ายๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆพริกหวาน ยังไม่หมด อันนี้ลูกค้าสั่งไว้20ต้นว่าจะไม่เอา มาเอาก็เลยไม่ได้ใส่ในกระถาง ถ้าในกระถางแล้วมันก็จะปีราคา นี่ค่ะ ให้มันฟักฟื้นสัก 3-4 วันแล้วก็จะไป เอาไปแดด นะคะ โอ้ผักหนาแน่นมากเลย กะหล่ำปี กะหล่ำดอกกะหล่ำปี อันนี้ไม่เป็นง่ายนะเนี่ย <laughs> อีกนาน 3 เดือนขึ้นไป เสร็จแล้ว วันนี้ทำงานได้หลายกระถางมากเลย ว่างๆ มีถอนขาเอ้ยไม่ใช่ขา มีขมิ้นด้วย ถอนขึ้นมาดู หัวงามเนาะ ดึงชุบขึ้นมา อันนี้โหระพายังไม่ได้ลง นะคะ อันนี้มีแอบเลี้ยงปูนาด้วยเพื่อนๆ <laughs> เลี้ยงเล่นๆอุ้ย ตายหรือเปล่านะสีแหงนะ ตายหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ อุ้ย สงสัยจะหนาว อันนี้ก็จะเป็นแตงเมลอน ใส่กระถางไว้ ย้ายลงกระถาง แล้วก็จะไปไว้หลังบ้านค่ะ แล้วก็อันนี้เอาลงกระถางมีนี่ ค่ะ สตรอเบอรี่ ตอนแรกอยู่ ถุงดำ ย้ายลงกระถางหมดแล้ว ไปแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ มาดูลูกพริกหวานกันเพื่อนๆนี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก นี่ กำลังจะเริ่มสุกออกสีเรื่อยๆแดงๆ นี่ค่ะ จะเป็น ลูก ต้นนี้มีสอง ข้างบนกำลังดกมากเลย นี่ค่ะ ดกมาก กำลังเป็นลูกเยอะเลย นี่ดอกไม้ดาวเรือง พันธุ์ใหญ่เบ้อ สวยงาม สวยงาม อันนี้พริกขี้หนู ขี้หนูสวน ดกมากเลย ดกมากเลย สวัสดีค่ะ